เมื่อคนจีนรู้ว่าตรุษจีนจะมาถึงก่อนหน้านั้นประมาณ6 วัน นะครับคือหยิจับสี่นะฮะหยิจับสี่หมายถึงว่าขึ้น26ค่ำพอพูดถึงคำว่าขึ้น26ค่ำแล้วคนไทยฟังแล้วทำแม่ง เพราะคนไทยมีขึ้น15ค่ำ เสร็จแล้วก็เป็นแรม1ค่ำแต่คนจีนเขาไม่มีคำว่าแรมเขามีขึ้น15ค่ำ16ค่ำ17ค่ำ18ค่ำ19ค่ำ20ค่ำไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้เราฟังแล้วเราจะต้องฟังดูว่าอ๋อคนจีนเขาคิดอย่างนี้นะเอาล่ะเมื่อไป26ค่ำก็หมายว่าจากนี้ไปเหลืออีกประมาณ24ค่ำหรือไปประมาณ6วัน หรือประมาณ7วันจะต้องถึงตรุษจีนละก่อนถึงตรุษจีนต้องทำอะไร ต้องเตรียมตัวในการที่จะเตรียมพืชพันธุ์ต่างๆเอาไว้ทำไมต้องเตรียมเพราะว่าพี่น้องจะมารวมกันทั้งหมดเลย มารวมกันแล้วทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับพืชพันธุ์ก็เพราะว่าต่างคนอย่างพี่น้องคนนู้นแยกย้ายกันออกไป ลูกก็จะเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้สร้างขึ้นมาแล้วทำกำไร เยอะๆเนี่ยใส่ห่อผ้ามา เอามาให้พ่อแม่ในวันตรุษจีนพูดง่ายก็คือเอาอาหารมาให้พ่อแม่กินระหว่างต้นปี แล้วเวลาถ้าห่อมาเป็นมงคลในช่วงนี้ก็จะเอาผ้าแดงเนี่ยห่อ ทำไมต้องใช้ผ้าแดงห่อ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันเห็นแต่สีขาวเห็นแต่ความมืดน่ะ การใช้สีแดงเนี่ยมันเป็นการชดเชย จากสิ่งที่มันมืดไปแล้วสีแดงเป็นสีที่กระตุ้น พลังงานกระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นอารมณ์กระตุ้นความร้อนในร่างกายกระตุ้นขบวนการเผาผลาญ คนจีนจึงใช้สีแดงเป็นวันตรุษจีนแล้วเขาเลยเล่าเรื่องว่าเหตุผลของการใช้สีแดงเพราะว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วสมัยโบราณ มี สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชอบกินมนุษย์กินชีวิตมนุษย์เนี่ยทุกๆปีจะต้องมากินในวันขึ้นปีใหม่ นะตัวนั้นเรียกว่าเหนียน เหนียนเป็นสัตว์ประหลาด เสร็จแล้วเมื่อเหนียนมากินชีวิตมนุษย์ทุกปีก็คือมีเทวดารู้ว่าเหนียนตัวเนี้ย มีนิสัยกลัวสีแดง นะเราไม่ชอบเสียงดัง ก็เลยลงมาบอกมนุษย์บอกว่าถ้าวันขึ้นปีใหม่คือตรุษจีนเนี่ย พวกเราต้องใส่สีแดงเพราะตัวเหนียนจะมากินชีวิตมนุษย์แต่เมื่อมันเห็นสีแดงมันจะวิ่งหนีและมันจะไม่กล้ามาอีก ความจริงคำว่าเหนียนเนี่ยมันแปลว่าปี ฉะนั้นแปลว่าปีปีก็คือแปลว่าเวลานั่นเองใช่ไหมฮะฉะนั้นทุกๆปีใหม่ก็คือการเวลาทุกๆปีมันมากินชีวิตเรามันไม่มีสัตว์ประหลาดหรอก นะแต่ว่าที่มันกินคือมันกินอะไรมันกินจิตวิญญาณเราไปมันกินความเศร้าหมองมันกินความหดหู่ของฤดูหนาวเราไปนั้นการใส่สีแดงก็คือการทำให้จิตใจเราเบิกบานขึ้นมา